สวัสดีครับผมคือยามผมทำหน้าที่ทุกอย่างในสวนสัตว์นี้ในการวิ่งไล่จับคนเฮ้ยหยุดนะคุณคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยผมทำอะไรเนี่ย คุณต้องไปตรงนู้นไปกระโดดน้ำให้เสือกิน นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนี่คืองานที่ผมทำในทุกๆวันเนี่ยครับผมคือ security เนี่ยครับหรือเรียกง่ายๆว่ายามเนี่ยผมเดินตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่มีหยุดพัก เดินไม่รู้จะเดินไปไหนเดินไปเรื่อยๆเนี่ยครับตั้งแต่เช้ายันเย็น เดินไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เฮ้ยยามเป็นผีหรือเปล่าเอาแล้วผมสวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมากันใน part ที่12กันแล้วนะครับอุ๊ยครับ น้ำคุณเนี่ยครับบ้านน้องน้ำคุณเนี่ยครับขอเปลี่ยนน้ำน้องก่อนเนี่ยบรุมโยอยู่บ่ นี่ part ที่แล้วนะครับอุ๊ยเป็นไงกันบ้างไหนดูซินี่กรงนี้นะครับประกอบไปด้วยทั้ง2ตัวนะครับชื่อว่าอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยยอดย่าเนี่ยครับเรียกว่ากรงนี้เรียกกันอย่างยากครับอุ๊ยมีคนมาดูเต็มเลย <laughs> มีคนมาดูเต็มเลยครับ ขอให้ดูยังสุขสันต์นะครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่า ใส่ชุดคู่ก็มาผมว่าผมจะเพิ่มเขาเรียกว่า ห้องน้ำสักที่หนึ่งนะตรงนี้ทุกคนครับนี่แล้วก็ <laughs> จะตกแต่งตรงนี้เพิ่มด้วยครับจะให้ออกเป็นแนวเขาเรียกว่าญี่ปุ่นเนี่ยครับเพราะว่าวางไว้อย่างนี้มันโล่งเกินไปนะครับขออนุญาตใส่นี้ก่อนนะครับผมใส่ห้องน้ำก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบ่นว่าไม่มีห้องน้ำเข้านะครับนี่ขออนุญาตใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึมนี้เลยนะครับดูน้องเสร็จปุ๊บออกมาเข้าห้องน้ำได้เลยนะ ผมว่าใส่สักสองที่แล้วกันดีกว่า นี่ มาเข้ากันได้นะครับนี่เลยขออนุญาต ตกแต่งก่อนนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าลูกค้าจะเริ่มบ่นว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีห้องน้ำเนี่ยครับนี่เลยติดหลังคาก่อนนะครับนี่ ไงแค่นี้ก็ feel ญี่ปุ่นแล้วครับ อุ้ยผมว่าไม่สวยวะผมว่าเราเอาแบบเดิมดีกว่า <laughs> คนดูบอกมาอีกแล้วอ่ะทรงนี้มันมาอีกแล้วแบบไม่ได้อ่ะมันสวยมากครับ ขออนุญาตออกแบบเป็นแบบเดิมแล้วกันนะทุกคนครับนี่ไง ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในการขั้นตอนการตกแต่งเนี่ยครับนี่แค่ห้องน้ำนะเนี่ย <laughs> ห้องน้ำยังอลังการขนาดนี้ครับแล้วบ้านน้องจะอลังการขนาดไหนครับนี่เลยโอเคเสร็จแล้วทุกคนครับขออนุญาตติดป้ายก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเป็นห้องน้ำเนี่ยครับนี่ติดป้ายก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็นห้องน้ำเนี่ยครับนี่เดี๋ยวเขามองมาจะคิดว่าเป็นเล้าไก่ พูดอะไรวะ yes นี่เลยครับนี่คือห้องน้ำนะยังไม่เสร็จนะทุกคนครับ <laughs> ติดความเป็นญี่ปุ่นก้อนนี่เดี๋ยวมันไม่ญี่ปุ่นนะครับนี่เลย ซึมเข้าไปวิสวยงามติดขอบก่อนนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวมันไม่สวยนะครับ ไม่ได้ครับเก็บทุกรายละเอียด ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับห้องน้ำเนี่ยครับโอเคเหลือโซนหนึ่งโซนพนักงานนะครับติดก่อนติดก่อนตรงนี้ขออนุญาตทำเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ หรือว่าให้ feel ญี่ปุ่นจะจับ ดูดิวิแค่นี้ก็ญี่ปุ่นแล้วนะครับ มันเกี่ยวกันหรือเปล่า <laughs> คนดูบอกมันเกี่ยวตรงไหนครับแค่เป็นสีแดงครับ โอเค นี่เลยเย้เกมค้างโอ้โหเลิกเล่นแน่นอนผมก็ไม่รู้มันเพราะอะไรเหมือนกันนะครับเวลาสร้างบ้านทีไรนี่คือแหลกกระจายกันไปหมด ผมจะไม่แก้เลยนะทุกคน <laughs> มันอาจจะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเราไว้แค่นี้แหละครับช่างแม่งโอเคเหลืออีกที่นึงครับผมว่าตกแต่งปกติได้อยู่นะครับยกเว้นการสร้างบ้าน <laughs> ยกเว้นการสร้างบ้านน่าจะสร้างไม่ได้ครับแหลกจัดเลยครับตกแต่งก่อนตกแต่งก่อนเดี๋ยวมันจะดูลอยแล้วมันจะไม่สวยนะครับตัวนี้ผมจะปลูกดอกไม้ทุกคนครับนี่เลย <laughs> จะใส่ดินก่อน ขออนุญาตใส่ดินก่อนนะครับนี่โอเคประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับโซนนี้ แล้วก็ติดรั้วก่อนนะครับอาจจะมีคนมากระซิบอีกแล้วนะพี่ ไม่ได้จะสร้างเสร็จครับ <laughs> yes นี่เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เอาเขาเรียกว่าต้นไม้ใหญ่ๆมาปลูกแล้วกันนะทุกคนครับนี่น่าจะสวยนะครับขออนุญาตปลูกต้นไม้ก่อนนะครับนี่เลย <laughs> ขาดไม่ได้ครับต้นนี้เรียกว่าลูกรักจะจัดอะ ไปที่ไหนคือต้องเจอนะครับถ้าไม่เจอแสดงว่าไม่ได้มาสวนสัตว์ผมเนี่ยนี่ติดไว้ครับตามขอบ ปิดขอบเนี่ยปิดขอบดูซิมีต้นอะไรบ้างเนี่ยครับขออนุญาตตกแต่งเป็นสไตล์คล้ายกับฝั่งนู้นแล้วกันนะ <laughs> มันจะได้ไม่แหวกกันนะครับนี่เรียกว่าอยู่ในช่วงการประกอบร่างเนี่ยครับเพราะนั้นก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ นี่ อุ้ยสวยแล้วแล้วก็อุ้ย <coughs> ขาดไม่ได้ว่ะทุกคนครับเลื่อนมาเจอนี่คือต้องใส่แบบ ไม่ใส่ไม่ได้เป็นต้นไม้หักโค่นเนี่ยหักโค่นมาตรงนี้เลย อุ้ยสวยแล้วนะครับขออนุญาตวางหินก่อนนะทุกคนครับนี่เลยเรียกว่าจับมาเจออะไรนี่คือผมใส่หมดครับ มันดูเป็นไงบ้างถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เสร็จนะครับนี่เลยใจเย็นนะครับทุกอย่างก็ต้องอยู่ในการประกอบร่างนะครับนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผมจะใส่เข้าไป <laughs> ยัดเข้าไปแล้วก็อุ้ยช่วงนี้ผมชอบต้นนี้มากเลยทุกคนครับเนี่ย มันเป็นต้นกงกลางนะแต่ว่าเอามาทำเป็นพุ่มหญ้านี่คือยังสวย นี่ ปกปิดปกปิด ข้างหลังนี่คือฟิวป่าเลยนี่ <laughs> พนักงานนี่คือแบบ ลูกค้าระแวงไม่พอพนักงานก็ระแวงเหมือนกันนะครับนี่เวลาจะเดินไปไหนนี่คือแบบเอ๊ะพุ่มซ้ายมือนี่มันมีงูเห่า <laughs> ผมกำลังคิดว่าผมจะเอาต้นซากุระมาติดไว้ดีหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ไง อุ้ยผมว่ามันก็สวยอยู่นะทุกคนนะดูดิแต่นะผมจะติดไว้ตรงไหนเดี๋ยววะเนี่ย ผมว่าเราติดไว้ตรงนี้ดีกว่าเอาต้นไม้นี้ออกก่อนรู้สึกว่า <laughs> มันจะเกะกะเกินไปนะครับนี่เราติดตรงนี้แล้วเปล่าวะ นี่ไงติดตรงนี้ยังสวยทุกคนครับ เฮ้ยยังสวยนี่เลยโอเคสวยครับทุกคนครับดูดิ เฮ้ยโหต้นไม้ <laughs> ต้นซากุระแดกหลังคาครับกระเถิบนิดนึงโอเคน่าจะเนียนอยู่นะครับนี่เลย หวังว่าจะไม่บังป้ายห้องน้ำนะครับนี่ไงใครเดินมานี่คือเห็นหมดนะครับขออนุญาตตกแต่งให้มันเป็นสไตล์เขาเรียกว่าคล้ายๆฝั่งนู้นนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวมันไม่เข้าธีมเนี่ยมันไม่เข้าธีมกับฝั่งนู้นนะครับ อุ้ยสวยแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ ตีปิดตรงนี้วะนี่ไงตีเป็นเขาเรียกว่าเป็นรั้วต้นไม้รั้วดอกไม้นะครับโอเคผมว่าโซนนี้ประมาณนี้แล้วก่อนแล้วกันนะแล้วก็ ขออนุญาตติดไฟก่อนนะครับนี่รู้สึกว่าสวนสัตว์ผมนี้จะไม่ค่อยมีไฟนะ <laughs> รู้สึกมันจะไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่นะครับขออนุญาตลองปรับเป็นกลางคืนก่อนนะครับนี่เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมืดอุ้ยมืดตึบกันเลยทีเดียวอุ้ยแต่มันก็สวยอยู่นะทุกคนดูดิ เฮ้ยห้องน้ำที่แบบว่าข้างบนมีไฟเปิดอยู่ด้วยครับให้ความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> ให้ความรู้สึกแบบมีคนอยู่ข้างบนห้องน้ำแบบ นี่ติดไฟเข้าไปก่อนครับยัดเข้าไป ซึม เฮ้ยอย่างเนียนเนียนจ้า ตรงนี้สักที่หนึ่งนะครับ โบะเข้าไปอุ้ย มันจะบังไอ้นี่หรือเปล่ามันจะบังขอนไม้ผมปะเนี่ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเสาไฟแย่งซีนนะครับขยับนิดนึงนี่ไงมันยังไม่ค่อยสว่างเลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดไฟตามพื้นเข้าไปนะครับนี่เลย อุ้ยเริ่มสวยแล้วทุกคนครับ นี่ไงติดไฟก่อนนี่เลยประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนครับแล้วก็ <laughs> ตรงไหนมันไม่ค่อยสว่างเราก็อาจจะต้องติดอย่างนี้เข้าไปนะครับนี่ให้มันเรียบเนียนนะครับ อุ้ยมันให้ความรู้สึกว่า เสาไฟต้นนึงนี่คือยังสว่างอ่ะ นี่เลยเดี๋ยวจะกลัวผีกันนะครับนี่แค่นี้ก็สว่างแล้ว อุ้ย ยังสวยอะทุกคนดูดิ อุ้ยมันเริ่มเป็นแบบ <laughs> มันเป็นทางที่แบบเริ่มน่าเดินไหมครับทุกคนครับนี่เหลือฝั่งนี้อีกนี่ว่าฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับแต่ว่าเราไว้ก่อนกัน เราไว้ขออนุญาตไว้ก่อนแล้วนะทุกคนครับนี่เลยเดี๋ยวจะมีคนมาบ่นว่าพี่เมื่อไรสัตว์จะมาผมอยากดูสัตว์ ติดข้างในก่อน ข้างในอย่างมืดเลยครับ มืดอะไรขนาดนี้ไม่ได้ต้องติดไฟเดี๋ยวจะมีโจรขโมยกระเป๋าตังค์กันนะครับไม่ได้ผมอยากติดเป็นหลอดไฟนี้จังเลยทุกคนครับแป๊บนึงนะ ติดเป็นหลอดไฟเลย นี่ไงวิสว่างจ้ากันเลยทีเดียวครับนี่ไงเป็นหลอดไฟที่แบบห้อยอย่างนี้น่าจะสวยเหมือนกันครับ นี่มันสวยไหมทุกคนครับ ผมรู้สึกว่ามันแสบตานะ นี่ไงแต่ไม่เป็นไรครับเราให้อารมณ์แบบว่านี่เลยอุ้ยสว่างแล้วเดี๋ยวติดเยอะเกินมันไม่ค่อยสวยนะทุกคนครับขออนุญาตไว้ <laughs> แค่นี้ก่อนเลยนะทุกคนครับนี่ไงขอดูกันยังสนุกสนานนะครับ <laughs> แล้วมาเดินเบียดอะไรครับ <laughs> แล้วไม่ถึงมาเดินเบียดเนี่ยครับทางโล่งๆตรงนี้ก็มีไม่ลงครับไปลงทางเดียวกันทำไมครับ เว้ยผมจะหงิดกับคนที่สวนสัตว์นี่บ่โอเคผมว่าประมาณนี้ก่อนเลยนะทุกคนนะวันนี้เราเลี้ยงอะไรดีวะเนี่ย ขออนุญาตดูก่อนนะว่าวันนี้จะเลี้ยงอะไรดีครับอุ้ย ว้าวตัวนี้เลยอุ้ยผมว่าจะเลี้ยงอันนี้ว่ะทุกคน <laughs> น้องควายไบซันว่ะทุกคนครับนี่น้องอยู่ในภูมิภาคอะไรวะเนี่ย grassland แล้วก็ taiga นะทุกคนครับนี่ขออนุญาตดูก่อนนะครับน้องอยู่พื้นที่ไม่ใหญ่มากก็ได้ครับกรงเกรด3เนี่ยครับอุณหภูมิ 16-40 เนี่ยครับผมแล้วก็พื้นที่น้ำแล้วก็ที่ปีนไม่ต้องมีก็ได้นะครับโอเคจัดไป group size น้องอยู่ 3-15 ตัวเลยอะ เรียกว่ายังเยอะครับโอเคจัดมาเลยครับผมขออนุญาตเลี้ยงเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งเหมือนเดิมแล้วกันนะครับโอเคครับผมกรงนี้ผมจะสร้างหน่อยด้วย จะสร้างไหนดีครับแป๊บนึงเนี่ยทุกคนครับผมว่ารอบนี้เราไปทำทางซ้ายของสวนสัตว์บ้างนี่หว่านะครับนี่ไงผมรู้สึกว่าเราจะไปทำทางขวาของสวนสัตว์เยอะเกินไปครับ ขออนุญาตทำเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะครับรอบนี้จะเป็นทางดินนะครับทางดินเดินเข้าไป <laughs> มันไม่ใช่ทางดินมันเป็นทางหินทุกคนนะครับนี่ไงผมไม่เคยใช้อันนี้เลยนะแต่ว่ามันสวยมากนะครับ นี่ไง ทำไมไม่เจอตั้งแต่ทีแรกโอเคนี่เลยครับแล้วก็จะเป็นทางเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมแล้วตรงนี้ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย ขออนุญาตรื้อก่อนนะครับผมว่าตรงนี้เราเอาเป็นทางอย่างนี้ดีกว่าทุกคนครับนี่เป็นทางที่แบบว่า ตั้งระดับขึ้นมานะครับให้ความรู้สึกว่าเดินขึ้นไปบนเขานะครับนี่ <coughs> หรือว่าเดินขึ้นกันโอ้โหสุดภูเขาเลยนี่โอเคขออนุญาตทำไปก่อนนะครับ นี่ไงแล้วก็ทางนี้เราก็ตีใหม่นี่เลยตีใหม่ครับตีใหม่ถ้าเป็นตีหนึ่งก็เรียกว่าง่วงนอนกันเลยทีเดียวน้ำมันผมขออนุญาตทำเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ก่อนเลยนะทุกคนครับไม่รู้จะออกมาสวยหรือเปล่าแต่ว่า เนี่ยลองทำก่อนลองทำกันขออนุญาตตีภูเขาก่อนนะครับนี่ ขออนุญาตตีเป็นเขาสูงๆก่อนนะครับทุกคนครับนี่ดีนะตีเขาถ้าตีเรานี่เราเจ็บเลยนะ เพราะว่าผมบอกเลยว่าจะเป็นการให้อารมณ์แบบว่า เดินขึ้นมาสู่ภูเขาเนี่ยครับ นี่เลย คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ เมื่อไหร่เสร็จไว้สักซึ่งบนภูเขานี้เดี๋ยวผมจะทำการเขาเรียกว่าติดน้ำตกเข้าไปด้วยนะครับ <laughs> คุณดูบอกมาเยอะน้ำตกมาเยอะแหละครับ นี่ผมบอกเลยว่าขาดมิได้นะทุกที่ต้องมีน้ำตกตามมาหลอกหลอนเนี่ยครับผมบอกเลยว่ามาสวนสัตว์ผมนี่คือแบบกลับบ้านไปนี่คือแบบฝันเห็นน้ำตกแน่นอนอ่ะ หรือว่าไปสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คือสั่งแต่น้ำตกอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูอะไรเงี้ย พูดไปเลยถึงแม้ว่าไอ้ตรงร่องๆนะมันยังไม่ค่อยสวยทุกคนนะเจนนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดเขาเรียกว่าพุ่มหญ้าใส่หินเข้าไปน่าจะสวยแล้วนะครับ นี่ไง ตีภูเขา <laughs> รู้สึกว่าตีนานนานนี่ไม่เสร็จสักทีนะครับผมไม่รู้ว่าผมทำนานขนาดไหนแต่ว่า ความรู้สึกผมตอนนี้คือนานมากนะครับ นานจนกระทั่งรู้สึกว่า เมื่อไหร่จะเสร็จวะไอ้ซ่าจากภาพที่เดินนะครับ เดินบนภูเขานี่คือกลายเป็นเดินเข้าหุบเหวแล้วครับ <laughs> โอเคน่าจะดูสวยอีกแบบนะโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็น้องควายนะเราจะอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ยน้องควายขออนุญาตอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ตีพื้นที่ก่อนตีพื้นที่ก่อน เราเคลียร์พื้นที่ให้น้องก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็จะเป็นทางที่สามารถเดินดูน้องได้รอบๆนะครับนี่ไง ว่าจะดูเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกคนนะเจน <laughs> อาจจะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับนี่ไง ทุกขั้นตอนก็ต้องมีการลองผิดลองถูกเนี่ยครับนี่ไงเราก็เชื่อมอย่างนี้เลยวะ อุ้ยเป็นอุโมงค์แบบว่า อย่างนี้เลยสวยงาม นี่ไง ทุกคนครับ เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวจะมีคนเดินมาหัวโคกนะครับไม่ได้โอเคนี่เลยครับผมแล้วก็ ขออนุญาตตีกรงให้น้องก่อนนะครับผมกรงรอบนี้จะใช้เป็น หรือว่าจะเป็นการดูน้องผ่านกระจกเนี่ยครับนี่ ตรงนี้เราตีมาเป็นอย่างนี้ก่อน โอเคเราตีมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจก อย่างนี้ ดูน้องได้รอบๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีอะไรคั่นสักนิดนึงนะครับเป็นอาจจะเป็นรั้วไม้นะครับผมกั้นไว้ตรงนี้เดี๋ยวเยอะเกินแล้วมันดูไม่สวยนะครับ นี่ไงแล้วก็เป็นกระจกอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ไงดูน้องได้รอบๆเลยนะครับอุ้ยเราเป็นกระจกนิดน้อง <laughs> ชิบหายแล้วผมว่าน้องชนแตกแล้ว <laughs> ว่าน้องชนแตกแน่เลยครับ ไม่เป็นไรครับผมมีเทคนิคแล้วผมว่าน้องน่าจะชนกระจกแตกนะผมรู้แล้วผมจะทำไงดีนะครับ นี่ไงโอเคผมว่าเราเปลี่ยนเป็นรั้วล่องหนก่อนนะครับแล้วก็ ขออนุญาตออกแบบกรงน้องก่อนนะครับ รั้วน้องที่ผมออกแบบไว้จะเป็นงี้ครับทุกคนครับนี่ไงจะเป็นไม้ก่อนเป็นไม้ แล้วก็เรียงกันนะวะ ไม้ที่แบบเขาเรียกว่า ไม้ที่เรียงกันนะครับ ไม้ที่เรียงกันเป็นรั้วนะครับ นี่เราไม่ต้องกลัวน้องออกด้วยทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นรั้วไม้ไงมันไม่ใช่รั้วที่เอามาทำเป็นรั้วไม้อะแต่นี่คือรั้วไม้ไงมันน้องก็เลยชนไม่พัง งงไหม โอเคผมว่าประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับให้มีความแบบไม่เท่ากันด้วย <laughs> มีความไม่เท่ากันด้วยนะจะได้ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับนี่ไงแล้วเราก็เอามาติดเป็นรั้วน้องนะครับนี่ อุ้ยสวยจัด สวยจริง อุ้ยผมว่าน่าจะได้อยู่อะผมว่าก็ได้อยู่อะ <laughs> นี่อาจจะต้องแบบเพิ่มความเขาเรียกว่าแตกต่างเข้าไปด้วยนะครับนี่ไงมันจะได้แบบว่าดูไม่เลี่ยงกันจนเกินไปนะครับนี่ <laughs> ดูไม่เลี่ยงกันจนเกินไป ผมว่าสวยเลยทุกคนเชื่อผมปะ ผมเชื่อเว้ย ผมเชื่อตัวเองกูคุยกับใครอีกแล้ววะเนี่ยนี่ตัวนี้ผมขออนุญาตเว้นเป็นเขาเรียกว่า <laughs> เว้นเป็นกระจกแล้วกันนะครับให้คนเขามายืนดูน้องนะครับนี่ไงเราไม่ต้องกังวลเลยว่าน้องจะออกด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรั้วไม้ไงมันไม่ใช่รั้วที่เป็นรั้วไม้ที่ใช้เป็นรั้ว แต่ว่านี่คือกำแพงโอเค <laughs> นี่การออกแบบทุกคนนะเจนะครับนี่โอเคแล้วเราก็ใส่กระจกเข้าไปนะครับนี่ไง อุ้ยแค่นี้น้องก็ไม่ออกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวน้องชนกระจกแตกด้วยเพราะว่านี่ไม่ใช่กระจกรั้วกระจกไง เพราะว่ามันเป็นกำแพงที่เป็นกระจกน้องก็เลยไม่ชนแตกนะครับงงไหมครับ นี่ผมบอกเลยว่า พอมันปะติดปะต่อกันเสร็จแล้วเนี่ยมันออกมาสวยแน่นอนนะครับ นี่เลยแต่ถ้าเราปะติดปะแตนเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ติดกระจกก่อนนะครับ นี่ไงดีนะเรากะก่อนเงี้ยเราจกเลยนะ ผมพูดอะไรวะเนี่ยอุ้ยยังสวยเนี่ยครับแล้วก็ ตรงนี้ด้วยอุ้ยยังสวยทุกคนครับ นี่ไงมันเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ยไม่เท่าไม่ได้นะครับนี่เลยต้องให้มันแบบเรียบเนียนไปด้วยกันนะครับ ให้มัน เฮ้ย feel รอบๆทางเดินนี่ผมจะตกแต่งเป็นเขาเรียกว่าสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่ไงวิผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงลมหรือเปล่าแต่ว่า ฟังแล้วคือร่มรื่นจะจัดอะนี่คือแบบ <laughs> ไม่อยากจะคิดตอนที่คนเขาเดินมาดูน้องนะครับจะร่มรื่นขนาดไหนนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะ <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะร้อนมากนะครับโอเคไม่เป็นไรครับคือน้องเขาไม่ต้องมีน้ำก็ได้นะแต่ว่า <laughs> ผมก็จะใส่น้ำให้น้องก่อนนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลองให้น้องเล่นแล้วกันนะครับนี่ไงเพื่อน้องร้อนไม่ใช่เป็นคลองดิเขาเรียกว่าเป็นบ่อน้ำแบบเป็นบ่อน้ำให้น้องนะครับบรึม ว้าวขั้นตอนต่อไปนะครับผมทำการใส่ shelter ให้น้องก่อนนี่น้อง <laughs> น้องอยู่อย่างนี้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าติดไว้ก่อนผมขออนุญาตไม่สร้างเองเลยนะทุกคนนะครับพอมันกดสร้างเองแล้วมันแหลกเฉยนะครับ นี่บริเวณนี้ขออนุญาตตกแต่งเป็นเขาเรียกว่า ไทก้านิดนึงนะครับนี่ไง เป็นหินที่เขาเรียกว่าอยู่ภูมิภาคของไทก้านะครับคนที่เดินทางนี้นี่คือไม่สามารถดูได้นะครับนี่เลย <laughs> อยากดูก็ต้องเดินเข้าไปนะครับนี่เดินเข้าไปดูผ่านกระจกเนี่ยครับขออนุญาตใส่ให้มันเรียบเนียนก่อนนะครับนี่ไงหินเล็กหินน้อยนะครับยัดเข้าไป ผมบอกเลยว่าเก็บทุกรายละเอียดนะครับนี่ให้เรียบเนียนมีเนียนมีได้ อุ๊ยเริ่มสวยแล้วทุกคนครับนี่ไงแล้วก็ต้องฝั่งนี้ขออนุญาตใส่เป็นเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนี่ไงอุ๊ยสวยแล้วทุกคนครับนี่ไง สวยจริง สวยไม่พอแหลกอีกต่างหากตรงไหนไม่เนียนเราก็แค่โบ๊ะหินเข้าไปครับแค่นี้ก็เนียนแล้วนี่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนครับ แล้วก็ทางเข้าพนักงานมันจะเข้าทางไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะโอเค <laughs> ผมบอกเลยว่าหยุดผมไม่ได้นะครับนี่เลยใส่รั้วก่อน ทางเข้าสำหรับพนักงานเท่านั้นนะครับ นี่เลย อุ๊ย สวยแล้วทุกคนครับนี่ไงโอเค สวยงาม <laughs> เอาละ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะครับอาจจะเย็นนะครับ นี่ไงมันก็ดูสวยอีกแบบนึงอะผมบอกเลย โอเคขออนุญาตลองเรียกน้องมาก่อนเลยกันนะครับจัดไป เยอะเยอะโอ้โหเกมอะไรอะส่งมาเลยครับนี่จัดมาเลยครับ น้องควายไบสันเนี่ยครับ ชิบหายเลยไม่ตั้งชื่อนี่ว่ะ เผลอตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีวะเนี่ย ขออนุญาตคิดก่อนนะครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยมากันอย่างไวครับ อุ้ยปล่อยเลยครับพนักงานใหม่นะ <laughs> อุ้ย เฮ้ย อุ้ยโอ้โหตัวยังใหญ่ โว้วโอ้โหใหญ่จัด ตัวใหญ่จัดแบบน้องควายไบสันเนี่ย อุ้ยทำไมเขามีแค่นี้เองอ่ะ เอ้าน้อง น้องมาถึงทำหน้าเศร้าเลยครับ โอ้ยกูอยู่ที่เดิมกูดีอยู่แล้วกูไม่น่ามาเจอที่นี่เลย ทำไมน้ำมันคุ้นคุ้นอุ้ยผมรู้ว่าน้องชื่อว่าอะไรดี ตัวผู้นะครับเราตั้งชื่อว่า น้ำขุ่นชัดเลย นี่อุ้ย พอพิมพ์ตั้งชื่อเสร็จปุ๊บเดินไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้น้องมายืนดูน้ำนะครับ น้องน่าจะชอบชื่อว่าน้ำขุ่นแน่นอนครับนี่ไงส่วนตัวนี้จะชื่อว่าอะไรดีวะเนี่ย โอเคผมรู้แล้วตัวเมียนะครับผมจะชื่อว่า ไถ่ย่าชัดเลยครับเมื่อกี้น้องเอาหน้าไถ่ย่าไปครับเมื่อกี้ <laughs> ขออนุญาตดู welfare น้องก่อนนะครับอุ้ย เรียกว่าเขียวปืด อุ้ยถ้าไม่ต้องปรับอะไรเลยทุกคนครับ เอาว่านี่คือครั้งแรก <laughs> โอ้ยเรียกว่านี่คือครั้งแรกเลยครับที่เขาเรียกว่า ถ้าไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับโอเคเหลือ enrichment ให้น้องนะครับแต่ว่าขออนุญาตตกแต่งกรงน้องก่อนแล้วกันนะครับนี่ไงน้องอยู่อย่างนี้หรือเปล่าวะเนี่ยชัดเลยเมื่อกี้ <laughs> ในรูปโปรไฟล์มีต้นไม้ด้วยนะครับนี่เรายัดเข้าไปครับ ซึมเข้าไปสิใส่ต้นไม้เข้าไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่หินใส่หญ้าเข้าไปนะครับนี่ไงวิ 5% แล้วครับยังไม่กลางเลยน่าจะใส่ได้อีก ใส่ตรงนี้สักต้นหนึ่งนะครับนี่เลย ข้างๆแม่น้ำครับ โอเค แล้วก็อุ้ยมีต้น <laughs> เอ้ามีต้นนี้ด้วยเหรอครับ น้องชอบต้นนี้พี่ก็ใส่ให้แล้วเป็นต้นไม้หักโค่นเนี่ยครับนี่ <laughs> ไม่มีไม่ได้จริงเหรอทุกคนครับต้นไม้หักโค่นเนี่ยครับ มันจะดูแบบว่าเพิ่มความมีอะไรเข้าไปนะครับนี่ สวยงามตกแต่งก่อนนะทุกคนครับนี่ไงใส่เข้าไปผมว่าก็พอดูได้นะโอเคน่าจะประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับนี่ไงยังสวยดูก่อนอุ้ย 7% เอง <laughs> ใส่ดีอีกแล้วทุกคนครับนี่ยังไม่พอยังไม่พอมันยังไม่แดงเลยเนี่ย <laughs> มันยังไม่แดงเราก็ใส่ได้เอาน้องไม่ชอบต้นเนี้ย เอาน้องไม่ชอบต้นนี้ว่ะทุกคนครับงั้นเราก็เอาออกก่อนขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะครับรู้สึกว่าน้องจะไม่ชอบเนี่ยครับนี่ลืมไปว่าน้องอยู่ North America นี่ว่ามีต้นอะไรอยู่วะเนี่ย รู้สึกว่า North America นี่คือต้นไม้จะ มีให้เลือกสรรน้อยมากเลยนะครับเจนนะครับเจนนะครับนี่การประกอบร่างเท่านั้นนะครับเพิ่มยาให้น้องก่อน โอเคผมว่าประมาณนี้น่าจะพอสำหรับยา แล้วก็ต่อไปเราต้องใส่ปูต่อเย้ นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับยัดเข้าไป มีอะไรยัดได้ยัดเข้าไปครับ นี่ไงเดี๋ยวมันก็สวย อุ้ยหัวเริ่มเป็นธรรมชาติแล้วนะครับนี่ไง อุ้ยน้องเล่น <laughs> น้องเล่นกันด้วยครับ เอาตัวถูกกันแล้วครับนี่เล่นกันน่ารักจัดอะ เสียงตกลองอุ้ยสวยแล้วทุกคนครับนี่ไงแล้วก็มีต้นอะไรอยู่เนี่ย ดูสิว่าเกินความจำเป็นน้องหรือเปล่าอุ้ยยัง <laughs> อยู่นะครับผมยังอยู่นะทุกคนครับเพราะว่าแต่ว่ามันยังไม่พอผมว่า มันยังไม่แดงเลยอะใส่เข้าไปก่อนนี่มันยังไม่แดงเราก็ใส่เข้าไปครับคือมันอาจจะยังไม่ค่อยร่มรื่นเท่าไหร่อะทุกคนนะเพราะว่ายังไม่ได้ติด คือข้างบนภูเขาจะมีต้นไม้ที่ค่อนข้างจะร่มรื่นมากเนี่ยเพราะนั้นก็ถ้าทำเสร็จแล้วนะจ๊ะ <laughs> มันน่าจะดูร่มรื่นกว่านี้นะครับนี่ไง อุ๊ยยังไม่แดงเลยน้องบอกไม่แดงพี่จะหยุดใส่ให้ได้ยังไง <laughs> นี่ใส่เข้าไปก่อนนะครับยังไม่แดงนะครับยังไม่แดงเราใส่ได้ครับใส่เข้าไปครับนี่เย้แดงจนได้ <laughs> ใส่ไม่ได้แล้วว่าทุกคนเนี่ยครับมันแดงแล้วว่า งั้นเราก็เพิ่มหิน <laughs> คนดูบอกโอ้ยจะเพิ่มอะไรนักหนาครับอุ้ยแต่รู้สึกว่าหินนี้คือเราจะใส่ได้ไม่อั้นเนี่ยครับนี่เลยเรียกว่าใส่หินแบบว่าบุฟเฟ่กันเลยทีเดียวน้องเป็นสัตว์ชอบหินนะครับนี่ หินนี้คือเราใส่เป็นบุฟเฟ่ได้เลยทุกคนครับนี่ไง ไม่แดงด้วยอุ้ยผมว่ามันก็ดูได้อยู่แหละ โอเค อุ้ย สวยจริงทุกคนครับนี่ไงเริ่มสวยแล้วครับพอมันเริ่มครบองค์ประกอบครบอะไรมันก็เริ่มสวยแล้วนะครับนี่ไง <laughs> คือผมอยากจะใส่อีกไงทุกคนนะแต่ว่า เนี่ยคือน้องมันความต้องการมัน เกินไปเดี๋ยวน้องจะสุขภาพร่างกายไม่ดีนะครับดูซิว่า welfare น้องเนี่ยครับวิ welfare น้องไม่ดีนะเพราะว่าอะไรครับของเล่นยังไม่มีนะครับโอเค ติดของเล่นให้น้องก่อนน้องต้องการอะไรบ้างครับน้องต้องการลูกบอลเนี่ยครับลูกบอลวิมีโคนเนี่ย มีโคนเนี่ยแล้วก็ที่ถูตัวนะครับ ที่ถูตัวแล้วก็ต้นไม้นะไว้ถูตัวเล่นลูกบอลนะครับนี่ <laughs> เอามาเล่นกันตรงนี้เลยนี่ แล้วก็เหมือนจะมีโคลนด้วยนะครับนี่ไงอุ้ย โคลนไว้ตรงไหนดีอะทุกคนครับนี่ผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะอยู่อะ นี่ไง อุ้ยสวยเลยทุกคนครับแล้วก็ ขาดไม่ได้ <laughs> ขาดไม่ได้ที่จะตกแต่งครับนี่เดี๋ยวมันไม่เนียนนะครับนี่ เดี๋ยวคนมองมาแล้วมันจะเหมือนว่า เอาถาดโคลนมานะครับนี่ไงเราก็ทำอย่างนี้ซะเลย มันจะได้ให้เราแบบว่า เป็นโคลนจริงๆนะครับเป็นบ่อโคลนนะครับระบายครับระบายสีก่อนระบายสีก่อนนี่ อุ้ยเนียนแล้วทุกคนครับนี่ไง <laughs> ถึงแม้มันจะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับนี่เราก็เป็นอาจจะเป็นทางดินนะครับให้กับน้องเฮ้ยสวยแล้วนี่ไงทุกคนครับ โอเคนี่เลยครับผมดูซิว่า welfare เป็นไงบ้างอุ้ยยังไม่เต็มครับโอเคเหมือนต้องใส่อีกเนี่ยครับ <laughs> นี่เอามาถูตัวเล่นตรงนี้นะครับเป็นคนเรียกว่าให้น้องมาถูตัวเล่นเนี่ยครับนี่ไง แล้วก็มันจะมีต้นไม้ที่เดี๋ยวนะต้นไม้ที่ให้น้องมาเขาเรียกว่ามาชนเล่นเนี่ยครับนี่เลย สัก2ต้นละกันโอเคนี่เลยหุ้ย <laughs> น้องมาทดลองแล้วน้องมาทดลองเล่นแล้วนี่น่ารักจัดอะตัวเปื้อนหมดแล้วโดนจับอาบน้ำแน่นอนพี่คิปเปอร์มาเลย <laughs> พี่ creeper มาแล้วด้วยโดนแน่นอนนะครับโดนจับอาบน้ำแน่นอนนะช็อตเนี้ยแล้วก็ Food Enrichment นะครับนี่เลยติดเข้าไปอุ้ยตรงนี้น่าจะสวยอยู่ทุกคนครับนี่ไง โบะเข้าไปครับ ที่ให้อาหารน้องนะครับแล้วก็มันจะมีบาเรลด้วยครับอันนี้ตั้งตรงนี้แหละเดี๋ยวคนไม่เห็นนี่เลย ดูซิว่า welfare เป็นไงบ้าง อุ้ย 100% เต็มแล้วก็ถาดอาหารนะครับติดก่อน ติดตรงไหนดีวะเนี่ย ผมเราติดหน้าบ้านน้องนี่หว่านี่แถวนี้ดีกว่านี่เฮ้ยตรงนี้ยังสวย ติดเข้าไปครับ อุ้ยสวยจ้าแล้วก็น้ำสักนิดหนึ่งตรงนี้ <laughs> นึกว่าน้องจะได้ไม่ต้องไปกินไก่นะครับนี่ไง โอเคยังสวยติดที่นอนให้น้องก่อน น้องนอนยังไงวะเนี่ยโอเคน้องน่าจะนอน <laughs> น้องน่าจะนอนอย่างงี้ทุกคนครับนี่ไงไม่มีใครมาดูเลย <laughs> ไม่มีใครมาดูเลยเหรอครับโอ้โหไม่มีใครมาดูเลย จบเลยทีนี้ <laughs> โอเคผมว่าน่าจะปล่อยอีกสักพักน่าจะมีคนมาดูแล้วนะครับโอเคครับขั้นตอนนี้มาตกแต่งกันดีกว่าทุกคนครับใส่พุ่มหญ้าใส่ต้นไม้ก่อนแล้วก็อาจจะต้องติด นี่ <laughs> มันติดเข้าไปนะมันจะดูแหวกหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไงจะเป็นต้นซากุระสักต้นหนึ่งเนี่ยครับ อุ้ยผมว่ามันก็ <laughs> ได้อยู่ทุกคนครับมันสวยหรือเปล่าครับ มันจะดูแหวกธีมสักนิดนึงแต่ว่า ผมอยากจะใส่เข้าไปครับนี่ลองใส่เข้าไปก่อน <laughs> ลองใส่เข้าไปก่อนนะทุกคนครับนี่ไงเอาว่า อุ้ยยังสวยอะอุ้ยสามารถเดินมาแล้วก็ดูน้องผ่านกระจกได้ด้วยนะครับ อุ้ยสวยจริงทุกคนครับดูดิสามารถเห็นน้องได้ทั้งกรงเลยเห็นหมดเลยนะว่าน้องจะเดินไปไหนนะครับ เห็นแม้กระทั่งขี้น้องที่ขี้อยู่ตรงนี้ครับเรียกว่า 4K กันเลยทีเดียวแล้วก็เดินมาทางนี้ก็สามารถมาเห็นน้องเตะบอลได้ด้วยนะครับแล้วก็ <laughs> เห็นได้ทุกมุมเลยจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับนี่เดี๋ยวจะต่อยกันอีกว่าไอ้กูมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต่อยกันอีกโอเคผมว่ายังไม่พอทุกคนครับขออนุญาตตกแต่งอีกสักนิดแล้วกันนะครับผมว่าเราควรจะใส่รั้วเข้าไปว่ะนี่ไงติดรั้วเข้าไปนะจะดูแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเนี่ยครับนี่ไงแล้วก็ยังไม่ได้ติดจอให้กับผู้คนเลยนะครับโอเครอก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป มาแล้ว ทำไมเดินกันหน้าเศร้าเลย <laughs> ทำไมเดินกันหน้าเศร้าเลยครับ มันร้อนเกินแหละครับอุ้ยเรามาจริงด้วย ถ้าเลี้ยวขวานี่กูด่าพ่ออย่าเลี้ยวนะครับอย่าเลี้ยวนะครับตรง <laughs> อย่าเลี้ยวถ้าเลี้ยวนี่กูด่า เจ้ ในที่สุดอ่ะ อ่ะ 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 เจ๊เดินขึ้นมาอีกหน่อยก็เจอ โถ่ไอ้สัสเหรอ อะไรคือการเดินมาแล้วไม่ขึ้นมา อะไรคือการเดินมาแล้วไม่ขึ้นมา อุตส่าห์ดีใจ ผมก็นึกว่าจะเป็นลูกค้าคนแรกที่เดินขึ้นมาดูนะครับ เดินขึ้นมาแล้วเดินกลับเฉยอะโอเค ขออนุญาตติดรั้วก่อนนะครับทุกคนครับ นี่เลย แล้วก็อาจจะติดเขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้นะครับผม ไว้นั่งเล่นกันได้นะครับ ผมว่าน่าจะสวยอยู่นะทุกคนนะครับ อาจจะแบบมากับครอบครัวนะครับ แล้วก็แบบ ลูกไปยืนดูนะครับ แต่ว่า พ่อแม่อยากจะมานั่งรอนะครับ ก็สามารถมานั่งได้นะครับ ผมคุยกับใครอยู่เนี่ย นี่โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะพอแล้ว เราให้ติด <laughs> เราให้ติดฝั่งนี้ต่อแล้วกันนะอ๋อจริงๆไม่ใช่อะไรขี้เกียจเนี่ยนะ ติดเก้าอี้ก่อนนะครับ อุ้ยเก้าอี้บริเวณนี้ผมจะติด feel ไหนดีวะเนี่ยทุกคนครับ อย่างนี้ไหมผมว่า feel นี้ก็สวยเหมือนกันทุกคนนะดูดิ ผมไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียง <laughs> เสียงลมหรือเปล่านะครับ มันเหมาะดีนะครับ นี่ไงนั่งชิวๆนั่งรับลมนะครับ นี่สักสองที่แล้วกันนะครับ นี่เลย นี่เขาเรียกว่า จะได้สานสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกันได้ด้วยนะครับ เอาว่าอาจจะเป็นพ่อแม่สองครอบครัวนะครับมานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูลูกที่กำลังเล่นด้วยกัน ดูน้องไบสันอย่างสนุกสนาน แล้วก็จะเป็นในส่วนของกูจะอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะสวยแล้วนะครับ นี่เลยครับ อุ้ยน้องมันนอน <laughs> น้องมันนอนนะครับ น้องก็ยังน่ารักครับ โอเคนู้นนะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ กรงน้องควายไบสันนะครับ อุ้ยมันสวยหรือเปล่าทุกคนนะดูดิ เฮ้ยยังสวยอะนี่แล้วว่าน้องหน้าตาสดใสมากนะครับ นี่เลย จะไปด้วยภาพที่แสนครอบครัวที่แสนน่ารักตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าน่ารักน่าชังกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้กันมากๆเลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ เย้ยเกมแหลกจนได้